ถ้าเพื่อนๆคือคนมีฝัน ชอบลงมือปฏิบัติ และไม่ชอบอยู่ในกรอบเดิมๆ
มาทำความฝันของเพื่อนๆให้กลายเป็นจริงได้ที่ วิทยาลัยเทคโนโลยีหมู่บ้านครู
กว่า ห้าสิบ ปีแล้วที่วิทยาลัยของเราเปิดสอน ผลิตฝีมือชนออกสู่ตลาดแรงงานมาแล้วกว่า ห้าหมื่น คน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกและอุปกรณ์การเรียนครบครันและทันสมัย แถมเดินทางมาวิทยาลัยก็ยังสะดวกอีกด้วยล่ะครับ
เอาคัทดีมากครับ
เรียนในห้องเรียนคงจะน่าเบื่อกันแย่ใช่ไหมครับ ที่วิทยาลัยของเราจึงให้ความสำคัญกับการลงมือปฏิบัติมากๆ อย่างแบบนี้ครับ เรามีอุปกรณ์ที่ครบครันทุกสาขาครับ มั่นใจได้เลยว่าน้องๆที่จบไปมีวิชาชีพติดตัวแน่นทุกคนอย่างแน่นอน
นอกจากนี้นะคะ วิทยาลัยของเรายังเปิดสาขาที่รองรับกับตลาดแรงงานในปัจจุบันด้วยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น
สายช่างอุตสาหกรรมเปิดหกสาขาวิชาตามนี้เลยครับ
ส่วนสายบริหารธุรกิจนะคะ เปิดด้วยกันทั้งหมด สี่ สาขาค่ะ ตามนี้เลย
สายศิลปกรรมเปิดด้วยกันทั้งหมดหนึ่งสาขาครับ
หากเพื่อนๆสมัครตอนนี้รับส่วนลดไปเลย สองพัน บาท เมื่อสมัครปวช และ สามพัน บาท เมื่อสมัครปวส ทุกคนอีกด้วยล่ะครับ
เฮ้ยแจ๋วอ่ะ
นอกจากนี้วิทยาลัยของเรายังมีสิทธิพิเศษให้เพื่อนๆกันอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น
มีประกันอุบัติเหตุ มีรถรับส่งของวิทยาลัย และค่าเทอมยังสามารถผ่อนชำระได้ด้วยนะครับ และยังมีทุนการศึกษาต่างๆ แล้วก็ยังมีเรียนรอดอด้วยนะครับ
พร้อมกิจกรรมให้เพื่อนๆได้ผ่อนคลายกันอีกมากมาย
และอย่าลืมมาเจอกันนะคะ
เพราะที่นี่เป็นมากกว่าสถาบันการศึกษา
เป็นสถานที่ที่มอบโอกาส
และผลิตฝีมือชนออกสู่ตลาดแรงงานอย่างไม่หยุดยั้ง
เพราะที่นี่คือ
วิทยาลัยเทคโนโลยีหมู่บ้านครู
วิทยาลัยเทคโนโลยีหมู่บ้านครู